สวัสดีค่ะไพ่มีสามใบนะคะให้เราเลือกนะคะว่า ท่านใดเลือกไพ่ใบไหนนะคะให้คอมเมนต์ไปใต้ล่างนะคะ นะคะ ไพ่ใบแรกบอกอะไรเรามั่งนะคะ ไพ่ใบแรกบอกว่านะ ท่านใดที่ เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะเรื่องสุขภาพร่างกายระวังการเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อนะคะช่วงนี้ระวังเรื่องสุขภาพระวังต่อมอาซิมอักเสบนะคะ ไทรอยด์นะคะไทรอยด์เป็นพิษนะคะกินอาหารอะไรก็ควรระวังอาจจะได้ไปงานแต่งงานศพงานขาวดำนะคะอาจจะได้เจอคนคนคนแก่นะคะในช่วงนี้ควรระวังนะคะ เรื่องสุขภาพร่างกายหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะคะใบแรกนะจ๊ะ ใบที่สองนะใครขอเอาไว้นะช่วงนี้จะไปไหนก็ควรระวังเรื่องอุบัติเหตุอาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายๆแรงๆนะคะในช่วงนี้ระวังจะได้อุบัติเหตุเลือดตกยางออกในช่วงนี้ให้ทำบุญเสริมดวงด้วยโลงศพนะคะ ถวายโลงด้วยโลงศพผ้าขาวห่อศพนะคะชุดขาวนะคะไปถวายที่โรงเจก่อนเดินทางปีใหม่นะคะ ใครเลือกไพ่ใบที่สามเอาไว้นะคะเป็นผู้รอบรู้นะคะเป็นผู้เฉลียวฉลาดเป็นผู้ที่ว่านะ รู้นะเป็นผู้รู้ผู้เบิกผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะในช่วงนี้ถ้าท่านจะทำอะไรก็ควรไต่ตองให้เรียบร้อยอย่า อารมณ์ร้อนอย่าตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็วนะคะเป็นผู้รอบรู้แต่ว่าไม่ขันคนนะคะ โอเคนะฮะโดยรวมนะภาพโดยรวมทั้งหมดนะดวงโดยรวมทั้งหมดนะอาจารย์ขอหยิบอีกสามใบนะ นะ ดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะในวันนี้เนาะ วันจันทร์นะฮะท่านที่เกิดวันจันทร์นะฮะ ดวงเป็นไงนะท่านที่เกิดในวันจันทร์นะฮะช่วงนี้จะทำงานขายของออนไลน์หรือจะเจรจาหรือกับพวกคนต่างประเทศติดต่อกับคนต่างประเทศต่าง เชื้อสายพันธุ์นะ ก็ช่วงนี้นะศาสนานะ ก็ถือว่าขั้นไปได้ดีนะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะระวังเรื่องการ นะฮะระวังโรคภายในนะโรคภายในก็ระวังช่องท้องนะระวังไส้ติ่ง ระวังโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะในช่วงนี้ระวังหน่อยเนาะ ระวังมีปากเถียงกับคนที่รักคนที่ในครอบครัวเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะเรื่องความรักเรื่องการเงินนะระวังมีการแตกหักหรือเลิกลากันได้นะคะท่านที่เกิดในวันจันทร์นะ การงานช่วงนี้การงานก็ระวังเหมือนกันนะเพื่อนร่วมงานอาจจะ แข่งขันลับหลังได้นะคะในช่วงนี้ก็ควรระวังหน่อยนะคะท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ โอเคนะคะโชคดีนะคะกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะชื่นชอบกดรูปหัวใจนะ ติดตามอาจารย์ใบเฟิร์นเยอะๆนะคะอาจท่านนะจะได้วิเคราะห์มันวิเคราะห์แม่นๆทุกวันนะอาจารย์อาจจะพูด เร็วไปแล้วก็ ไม่ค่อยชัดเจนนะก็ต้องขออภัยเนาะเป็นผู้ทำใหม่นะก็ต้องขออภัยนิดหนึ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะโชคดีค่ะ